นิยายตลกขำขันเรื่อง โคกอีแร้งอลเวง ตอนที่หนึ่งชะนีกับผีนางรำ ฉบับกวน ณ หมู่บ้านโคกอีแร้งจังหวัดหนึ่งที่ซึ่งควายยังต้องหลบให้กับความเผ็ดของส้มตำปูปลาร้ามีสาวสวยชื่อเจ๊จุก ชื่อเล่นว่าจุกอาศัยอยู่ เจ๊จุกขึ้นชื่อเรื่องความแสบความซ่า และความฮาแบบไม่มีใครเกิน วันหนึ่งเจ๊จุกไปหาป้าต้อย หมอดูเจ้าประจำหมู่บ้าน ป้าต้อยทำนายทายทักว่า โอ๊ยตายแล้วเจ๊จุกเอ๋ย ดวงเจ๊กำลังจะรับทรัพย์รับมรดกเป็นร้อยร้อยล้านนะจ๊ะ เจ๊จุกได้ยินดังนั้นก็แทบจะกรีดบ้านแตกถึงกับวิ่งไปหา ไอ้จ้อย เพื่อนซีที่ร้านลาบข้างบ้าน จ้อยเอ๋ย กูจะรวยแล้วเว้ยแก รวยเป็นร้อยล้าน ไอ้จ้อยได้ฟังก็ทำหน้างงเป็นไก่ตาแตกหา อะไรของเอ็งวะเจ๊ อย่ามาโม เจ๊จุกเลยเล่าเรื่องที่ป้าต้อยทำนายให้ฟัง ไอ้จ้อยได้ฟังก็หัวเราะกากเจ๊ ป้าต้อยน่าหลอกเจ๊แล้ว เจ๊จะไปมีมรดกเป็นร้อยล้านได้ยังไงกัน เจ๊จุกไม่เชื่อกูเชื่อป้าต้อย ป้าต้อยทายแม่นจะตาย วันรุ่งขึ้นเจ๊จุกได้รับจดหมายจากทนายความทนายความแจ้งว่าเจ๊จุกได้รับมรดกจากญาติห่างๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยล้านบาทถ้วน เจ๊จุกแทบช็อก นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เจ๊จุกดีใจจนเนื้อเต้นอยากจะวิ่งรอบหมู่บ้านสักสิบรอบ เจ๊จุกเอาเงินไปซื้อบ้านหลังโตรถหรู และเสื้อผ้าแบรนด์เนมแถมยังพาไอ้จ้อยไปเที่ยวผับทุกคืน แต่แล้ววันหนึ่งเจ๊จุกก็ฝันเห็นผีนางรำมาขอส่วนบุญ เจ๊จุกตกใจตื่นเลยไปปรึกษาป้าต้อยอีกครั้ง ป้าต้อยบอกว่า เจ๊จุกต้องทำบุญให้ผีนางรำนะจ๊ะ ไม่งั้นจะเกิดเรื่องไม่ดี เจ๊จุกเลยจัดงานทำบุญใหญ่โต เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผีนางรำ หลังจากทำบุญเสร็จเจ๊จุกก็รู้สึกสบายใจขึ้น และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับเงินร้อยล้านต่อไป เจ๊จุกจะรับมือกับเงินร้อยล้านอย่างไร ผีนางรำจะมาขอส่วนบุญอีกหรือไม่ ไอ้จ้อยจะยังเป็นเพื่อนซีกับเจ๊จุกอยู่ไหม ติดตามความฮาความกวนและความอลังการของเจ๊จุกได้ในตอนต่อไป บทที่สอง เจ๊จุกสายเปย์หลังจากรับมรดกมาได้สักพัก เจ๊จุกก็กลายเป็นคนดังของหมู่บ้านโคกอีแร้งไปแล้ว ใครๆก็เรียกเจ๊ว่าเจ๊จุกสายเปย์เพราะเจ๊เปย์มากไม่ว่าจะไปร้านไหนก็เลี้ยงหมดแถมยังแจกเงินให้เด็กๆในหมู่บ้านอีกต่างหาก วันหนึ่ง เจ๊จุกนึกสนุกเลยจัดงานปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำที่บ้านหลังใหม่ของตัวเองงานนี้มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและดนตรีสดแถมยังมีไอ้จ้อยมาเป็นดีเจเปิดแผ่นอีกด้วย ไอ้จ้อยเปิดเพลงดังกระหึ่มไปทั่วหมู่บ้านคนในหมู่บ้านได้ยินก็พากันแห่มางานปาร์ตี้ของเจ๊จุกกันเต็มสระ เจ๊จุกใส่ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วเต้นยั่วยั่วบดบดอยู่ริมสระทำเอาหนุ่มๆน้ำลายหกกันเป็นถั่วไอ้จ้อยเห็นเจ๊จุกเต้นก็อดใจไม่ไหวกระโดดลงสระไปเต้นกับเจ๊จุกด้วย สองคนเต้นกันอย่างเมามันจนสนามแทบแตก คนในงานส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนานบรรยากาศครึกครื้นเป็นที่สุด แต่แล้ว จู่ๆไฟก็ดับพรึบ ทุกคนตกใจร้องเสียงหลง เจ๊จุกกับไอ้จ้อยก็หยุดเต้นมองหน้ากันด้วยความงุนงง ทันใดนั้น ก็มีเสียงหัวเราะแหลมๆดังขึ้นจากมุมมืดของสระว่ายน้ำ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ามาแล้ว ทุกคนหันไปมองตามเสียง ก็เห็นผีนางรำยืนอยู่ตรงนั้นนางใส่ชุดไทยสีแดง มีผ้าคลุมหน้าสีขาวท่าทางน่ากลัวสุดๆ เจ๊จุกเห็นผีนางรำก็ตกใจแทบสิ้นสติ ไอ้จ้อยก็ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า ผีนางรำพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก ข้ามาทวงสัญญา เจ้าลืมข้าแล้วหรือ เจ๊จุกหน้าซีดเผือดพยายามนึกว่าเคยสัญญาอะไรกับผีนางรำไว้แต่ก็นึกไม่ออก ผีนางรำพูดต่อ เจ้าเคยสัญญาว่าจะทำบุญให้ข้าทุกปี แต่เจ้ากลับลืมข้าเสียสนิท ข้าจะเอาชีวิตเจ้า ว่าแล้วผีนางรำก็พุ่งเข้ามาหาเจ๊จุก เจ๊จุกหลับตาปีรอรับความตาย แต่แล้วก็มีเสียงตะโกนดังขึ้น หยุดนะ ใครเป็นคนตะโกนห้ามผีนางรำ เจ๊จุกจะรอดจากเงื้อมือผีนางรำหรือไม่ ผีนางรำต้องการอะไรกันแน่ ติดตามความสนุกสุดฮาในบทต่อไป บทที่สาม ป้าต้อยปราบผี คนที่ตะโกนห้ามผีนางรำก็คือป้าต้อย หมอดูเจ้าประจำหมู่บ้านนั่นเอง ป้าต้อยวิ่งเข้ามาในงานปาร์ตี้ พร้อมกับถือไม้กวาดในมือข้างหนึ่ง และขันน้ำมนต์ในมืออีกข้างหนึ่ง หยุดนะ อีผีบ้า มึงจะมาทำร้ายลูกหลานกูไม่ได้ ป้าต้อยตะโกนลั่น ผีนางรำหยุดชะงัก มองป้าต้อยด้วยสายตาโกรธเกรี้ยวแกเป็นใคร กล้าดียังไงมาขวางข้า ป้าต้อยยิ้มเหี้ยมกูชื่อต้อย หมอดูเจ้าแม่โคกอีแร้ง มึงจะมาทำอะไรลูกหลานกูกูไม่ยอม ว่าแล้วป้าต้อยก็สาดน้ำมนต์ใส่ผีนางรำผีนางรำร้องเสียงหลงตัวสั่นเทา โอ้ย น้ำอะไรของแกวะเนี่ย ผีนางรำร้องโวยวาย ป้าต้อยหัวเราะกาก ฮ่าฮ่านี่แหละน้ำมนต์สัก มึงแพ้ทางมันใช่ไหมล่ะอีผี ผีนางรำพยายามจะหนีแต่ป้าต้อยก็ใช้ไม้กวาดฟาดไปที่ตัวผีนางรำไม่ยั้ง เอาไป เอาไป กูจะสั่งสอนมึงให้หลาบจำ อย่ามาทำร้ายลูกหลานกูอีก ป้าต้อยตะโกน ผีนางรำร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดในที่สุดนางก็ทนไม่ไหวสลายหายไปในอากาศ ทุกคนในงานปาร์ตี้ต่างปรบมือให้ป้าต้อยอย่างกึกก้อง เจ๊จุกกับไอ้จ้อยวิ่งเข้าไปกอดป้าต้อยด้วยความดีใจ ป้าต้อย ขอบคุณป้ามากนะที่ช่วยหนูไว้ เจ๊จุกพูดด้วยน้ำตาคลอเบ้า ไม่เป็นไรหรอกลูก ป้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกหลานป้าหรอก ป้าต้อยลูบหัวเจ๊จุกอย่างเอ็นดู หลังจากนั้นป้าต้อยก็เล่าให้ทุกคนฟังว่า ผีนางรำตนนี้เป็นผีที่เคยสิงสถิตอยู่ที่ศาลเจ้าเก่าแก่ในหมู่บ้าน แต่ศาลเจ้าถูกทุบทิ้งไปนานแล้วผีนางรำเลย ไม่มีที่อยู่จึงมาขอส่วนบุญจากเจ๊จุก ป้าต้อยบอกว่าผีนางรำไม่ได้ต้องการทำร้ายเจ๊จุกจริงๆ แค่อยากให้เจ๊จุกทำบุญให้เท่านั้นเจ๊จุกได้ฟังก็รู้สึกผิดเลยสัญญาว่าจะทำบุญให้ผีนางรำทุกปี งานปาร์ตี้กลับมาครึกครื้นอีกครั้งทุกคนเต้นรำกันอย่างสนุกสนาน โดยมีป้าต้อยเป็นดีเจเปิดแผ่นแทนไอ้จ้อย เจ๊จุกมองดูทุกคนด้วยความสุขใจ นี่แหละชีวิตที่เจ๊ต้องการมีเงินมีเพื่อนมีความสุขแถมยังมีป้าต้อยคอยปกป้องอีกต่างหาก แต่แล้วจู่ๆเจ๊จุกก็รู้สึกเหมือนมีใครมาสะกิดที่ไหล่ เจ๊จุกหันไปมองก็ต้องตกใจสุดขีด ใครมาสะกิดเจ๊จุก ผีนางรำกลับมาอีกแล้วหรือ ป้าต้อยจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ติดตามความสนุกสุดฮาในบทต่อไป บทที่สี่ เจ้าพ่อมาเฟียสายบุญ คนที่สะกิดเจ๊จุกไม่ใช่ผี แต่เป็น ไอ้จ้อย ไอ้จ้อยทำหน้าตาตื่นตะโกนบอกเจ๊จุกว่าเจ๊ พี่เข้มมา เจ๊จุกทำหน้างง พี่เข้มไหนของเองวะ ไอ้จ้อยรีบชี้ไปที่ชายร่างยักษ์คนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามาในงานปาร์ตี้ ชายคนนั้นใส่สูทสีดำ สวมแว่นตาดำหน้าตาทะมึงทึงเดินอาดอาดมาพร้อมกับลูกน้องอีกสองคน นั่นแหละเจ๊ พี่เข้มเจ้าพ่อมาเฟียแห่งภาค ไอ้จ้อยกระซิบ เจ๊จุกตาโตฮะ เจ้าพ่อมาเฟียมางานกูทำไมวะ ไอ้จ้อยส่ายหัวไม่รู้เจ๊ แต่กูว่าเรื่องนี้ไม่ดีแน่ พี่เข้มเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเจ๊จุกยกมือไหว้ สวัสดีครับเจ๊จุกผมชื่อเข้มครับ เจ๊จุกยกมือไหว้ตอบ สวัสดีค่ะพี่เข้มมีอะไรให้ดิฉันรับใช้คะ พี่เข้มยิ้มมุมปาก ผมได้ยินข่าวว่าเจ๊จุกจัดงานปาร์ตี้เลยอยากมาแจมด้วย เจ๊จุกยิ้มแห้งๆ ยินดีค่ะเชิญพี่เข้มตามสบายเลยนะคะ พี่เข้มพยักหน้าแล้วเดินไปนั่งที่โต๊ะใกล้สระว่ายน้ำลูกน้องสองคนยืนคุมเชิงอยู่ข้างหลัง เจ๊จุกมองพี่เข้มด้วยความหวาดระแวงไม่รู้ว่าเจ้าพ่อมาเฟียคนนี้มาดีหรือมาร้าย สักพักพี่เข้มก็เรียกเจ๊จุกไปคุยด้วย เจ๊จุกครับ ผมมีเรื่องอยากจะขอร้อง เจ๊จุกกลืนน้ำลาย เรื่องอะไรคะ พี่เข้มยิ้ม ผมอยากให้เจ๊จุกช่วยทำบุญให้ผีหน่อยครับ เจ๊จุกอึ้งไปสามวิฮะ ทำบุญให้ผี พี่เข้มพยักหน้า ครับผีเมียผมเองครับ เจ๊จุกตาโตผีเมีย พี่เข้มถอนหายใจ ครับเมียผมตายไปเมื่อปีที่แล้ว ผมอยากให้เจ๊จุกช่วยทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เธอหน่อย เจ๊จุกอ้าปากค้างไม่คิดว่าเจ้าพ่อมาเฟียจะมาขอร้องให้ทำบุญให้ผีเมีย เจ๊จุกจะตอบตกลงหรือไม่ ผีเมียของพี่เข้มเป็นใคร ป้าต้อยจะว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ ติดตามความสนุกสุดฮาในบทต่อไป บทที่ห้า ผีเมียบ้าหวย เจ๊จุกมองหน้าพี่เข้มด้วยความงุนงงปนสงสัย ผีเมียพี่เข้มนี่เป็นใครเหรอคะ พี่เข้มถอนหายใจยาว เมียผมชื่ออีหวึงครับ เจ๊จุกหลุดขำกากอีหวึง ชื่อตลกจังเลยค่ะ พี่เข้มทำหน้าเครียด ไม่ตลกหรอกครับเจ๊ลองไปเจอเธอเองแล้วจะรู้ เจ๊จุกพยักหน้าหงึกงัก แล้วผีอีหวึงเขาอยากให้ทำบุญอะไรล่ะคะ พี่เข้มยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เจ๊จุก นี่ครับเลขเด็ดที่อีหวึงบอกผมมา เธออยากให้เจ๊จุกช่วยซื้อหวยให้เธอหน่อย เจ๊จุกอ่านเลขเด็ดในกระดาษแล้วตาโตฮะ แปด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  พี่เข้มพยักหน้า ครับอีหวึงบอกว่านี่เป็นเลขนำโชคของเธอ เจ๊จุกขำไม่ออก พี่เข้มคะเลขแบบนี้มันจะถูกได้ยังไงกันคะ พี่เข้มทำหน้าจริงจัง เจ๊จุกต้องเชื่อผมนะครับอีหวึงเธอศักดิ์สิทธิ์มาก เธอเคยให้หวยผมถูกมาแล้วหลายงวด เจ๊จุกยังไม่ปักใจเชื่อ แต่ก็ไม่อยากขัดใจเจ้าพ่อมาเฟียเลยตอบตกลงไปแบบงงๆ ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองซื้อดู พี่เข้มยิ้มกว้าง ขอบคุณมากครับเจ๊จุก ว่าแล้วพี่เข้มก็ลุกขึ้นเดินกลับไปที่โต๊ะลูกน้องสองคนเดินตามไปติดๆ เจ๊จุกมองตามหลังพี่เข้มไปด้วยความรู้สึกหลอนๆ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ไอ้จ้อยเดินเข้ามาหาเจ๊จุกเจ๊ ตกลงเจ๊จะซื้อหวยตามที่พี่เข้มบอกจริงๆเหรอ เจ๊จุกถอนหายใจ เออก็ไม่รู้สินะ กูก็กลัวผีเหมือนกัน ไอ้จ้อยส่ายหัวเจ๊ เจ๊โดนพี่เข้มหลอกแล้ว ผีที่ไหนจะมาบอกหวยกันล่ะ เจ๊จุกคิดตาม เออจริงของเองวะ แต่แล้ว ป้าต้อยก็เดินเข้ามาสมทบเจ๊จุก อย่าไปเชื่อไอ้จ้อยนะ ผีบอกหวยมีจริง ป้าเคยเจอมาแล้ว เจ๊จุกกับไอ้จ้อยหันไปมองป้าต้อยพร้อมกันจริงเหรอป้า ป้าต้อยพยักหน้าจริงสิ ป้าเคยถูกหวยเลขท้ายสองตัวมาแล้ว เพราะผีมาบอกป้าในฝัน เจ๊จุกกับไอ้จ้อยตาโตว้าว สุดยอดเลยป้า ป้าต้อยยิ้ม เพราะฉะนั้นเจ๊จุกต้องเชื่อพี่เข้มนะผีอีหวึงอาจจะให้โชคเจ๊ก็ได้ เจ๊จุกลังเลอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายก็ตัดสินใจเอาวะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน ซื้อก็ซื้อ ว่าแล้วเจ๊จุกก็เดินไปหาเจ้ามือหวยในงานแล้วบอกเลขแปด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 ไป หวยจะออกเลขอะไร เจ๊จุกจะถูกหวยหรือไม่ ถ้าถูกหวยเจ๊จุกจะเอาเงินไปทำอะไร ติดตามความสนุกสุดป่วนในบทต่อไป